ผมเลยมาทางนี้ผมเลย แวะมา
โอ้ขายไอติม
ครับหลวงปู่
เราขายไอติมได้เงินดี
ครับสาธุหลวงปู่ พอดีลูกชายกัน ออกรถใหม่มากเลยเอารถใหม่มาให้หลวงปู่ดูดา
ขี่รถอะไรมา
รถปิกอัพหลวงปู่เอารถนี่นายเขามาลูกชายทำงานอยู่ชลบุรีก็เลย
ให้หลวงปู่
หลับปากเลยลูก
หลวงปู่เซล
เลยเดี๋ยวพ่อพามาอีกหลับปากเลยวันนี้พ่อมาพามาหาก่อน
เข้าใจไหม
ครับผม
หลับปากเลยลูกเดี๋ยวพ่อพามาเดี๋ยวพ่อพามา
คนจะหู
เอ็มเก็ตลงมาไหม ตีหู เก็ตมาเลย
เดี๋ยวพ่อพามาอีกลูก
แต่งงานหรือยัง
ตีหูเลย
ยัง
นั่นทางก็แพงอ่ะ เอาดี
หายไปหายไปหายไป
ๆนี่ดอกอันนี้
ดีก็ไม่ใช้เอาไม้ก็มาแถม จินนังวาโตหุมปุถุปจินวาเจตจิระกังดีบริสุทธิ์สีระกังกะลัง โตโลโมโตสันโหกระบางบางตุทุขาตโม สันหาคุณแทนที่หลวงบางตุทุขาสังคู่เก่าหลานแทนเสราแทนเด็กหลาน240,000บางตุทุขาบางไฟหนามีเขาเสมินบางไฟหลังมีเขาจานมันอยู่พันสันบางไฟขัว โอ้มีกำลังมีแต่ผู้ได้ตายผู้มีใครตายใจธรรมะผู้ร้าย
ตัวขาวตัว
แห่งความไม่ใช่ละมันผู้ใช้หนุนที่ดังเป็นเราแสงขาวแต่เจ้าวัยวันที่มาอยู่ว่านอกบางเป็นนอกเสียว่าตนบางหัวล่มไม่มีมาตองบางพี่น้องผู้ใหญ่พ่อเสียเก่าไว้อยู่ตรงบางหลา
สาธุเดี๋ยวพ่อขอพรขอบารมีว่าจะได้กลับแต่พ่อได้พาลูกมาตอนนี้นะน้อง
โอ้ย
อยู่เลย
หลวงปู่แข็งแรงบ่ครับ
ฮะ
แข็งแรงบ่ครับ
99 ปีแล้ว
โอ้
สาธุ
ไปไม่ได้เดินไม่ได้
อ๋อครับ
หายคนหายคนหายคนนี้แหลม เขาจะเฮ็ดให้ผู้ตายผู้มีตายใหญ่ ธรรมะผู้ร้ายยังคงไม่ได้นำมาเสียว ทั้งที่หลวงเทียมที่เราเป็นแต่เอาบางบางคนออกบางคน บางคนออกบางพี่น้องผู้ใดพ่อเสียเขาตรงวางขา
อ๋อ
เดี๋ยวลูกกี่คนเหรอ
บ่มีหรอกหลวงตา
ฮะ
บ่มีครับ
ไม่ใช่อะไรเนี่ย
บ่ครับ ครับไปปฏิบัติธรรม
มาทั้งวันเลยเนี่ย
ครับ
คนพามาครับคราวนี้
เอาเท่านั้นที่ทุกสิ่ง
พุทธังธรรมังสังฆังพุทธเจ้าจงมารักษา พระธรรมังเจ้ามาสังฆังเจ้าจงมารักษา โอ้ยังไม่แต่งงาน
ครับ เดี๋ยวจะดูหลวงปู่กำลังปลุกเสก
เอาแต่เงินเนาะ
ครับสาธุก็ไปทำบุญทำอย่างนี้แหละหลวงตา
ทำ
สร้างวัดสร้างว่าอย่างนี้ครับ
แม่แม่เขาไปหาหลวงปู่ อายุ แม่ยิงแขน
กะอุอะมะกะโลทิฏฐิสงวังโสหะ ลูกกี่คนเหรอ
ลูกสามคนครับเป็นผู้หญิงหน่อยไม่ลงมานั่นอยู่ก็หลุดนั่น
ตัวเขาน่ะ
ยกแขนไปลูก เดี๋ยวมาเข้ามาไกลๆเขามาหลวงปู่กัน ลูกเอา